มหาพรหมนารัฐกัสสปะชาดก มหาพรหมนารัฐะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี นารัฐชาดกคือ ประวัติการสร้างบารมีในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่ทรงบำเพ็ญอุเบกขาบารมีอย่างยิ่งยวด ด้วยการวางเฉย ไม่ยินดียินร้าย ไม่หวั่นไหว และเอนเอียงต่อสิ่งที่มากระทบ อันใดอันได้แก่ความสุข ความทุกข์ ความดีใจ ความเสียใจ ในพระชาตินี้ มหาพรหมนารัฐะบำเพ็ญอุเบกขาบารมีเหมือนดั่งแผ่นดินที่วางเฉย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะสะอาดหรือสกปรกเพียงใดก็ไม่หวั่นไหว พระราชา ผู้ทรงเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้า องคติราชแห่งแคว้น วิเทหรัฐ แต่เดิมทรงเป็นพระราชา ผู้ทรงธรรม ทรงปกครองไพร่ฟ้า ประชาชนให้เป็นสุขโดยทั่วหน้า เพราะทรงได้รับการปลูกฝังจากพระราชบิดา ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ให้ประพฤติธรรมให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ อยู่มาวันหนึ่ง อำมาตย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนพาล มีมิจฉาทิฏฐิทูลแนะนำให้พระองค์ไปฟังคำสอนจากนักบวชชีเปลือย ชื่อคนชีวกะที่สอนผิดๆว่าบาปบุญไม่มี โลกหน้าไม่มี ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ครูอาจารย์ไม่มีพระคุณ ทำให้พระเจ้าอังคติราชกลายเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ทรงละทิ้งโอวาทของพระราชบิดา แล้วหันมาแสวงหาความสนุกสนานเพลิดเพลินในชีวิต โดยไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณใดๆทั้งสิ้น แม้สามารถระลึกชาติก็ไม่อาจโปรดพระราชบิดา พระเจ้าอังคติราชทรงมีพระราชธิดาพระนามว่า รุจาราชกุมารี พระนางทรงสามารถระลึกชาติย้อนหลังได้ถึง14ชาติ เพราะผลบุญจากการทำสมาธิภาวนาในอดีต และเมื่อทรงทราบสาเหตุที่ทำให้พระราชบิดาทรงเปลี่ยนไป พระราชบิดาจึงทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดพระราชบิดาให้ละทิ้งความเชื่อผิดๆ โดยทรงระลึกชาติของพระนางเองและของผู้อื่นหลายคน และทรงนำมาเล่าให้พระราชบิดาฟังเพื่อชี้ให้ทรงเห็นว่าโลกหน้านั้นมีอยู่จริง บาปบุญมีจริง ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น แต่ก็ยังไม่อาจเปลี่ยนพระทัยของพระราชบิดาได้ จึงทรงตั้งจิตอธิษฐานให้มีสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมมาช่วยแก้ไขเหตุการณ์นี้ กำราบมิจฉาทิฏฐิด้วยอุเบกขาบารมี คำอธิษฐานนั้นดังไปถึงทิพยโสตหูทิพย์ของมหาพรหมนารทะ ท่านจึงจำแลงองค์เป็นนักบวชเหาะมาปรากฏอยู่เบื้องหน้าพระราชา แม้ว่าทรงเห็นนักบวชเหาะมา พระราชายังไม่ทรงเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง ทรงพูดจากวนโมโหต่างๆ เช่น ทรงกล่าวว่าการที่มหาพรหมเหาะได้นั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ และยังทรงขอยืมเงินจากมหาพรหม500 กหาปณะ ถ้าชาติหน้ามีจริง จะใช้คืน 1,000 กหาปณะ แล้วยังดูหมิ่นว่ามหาพรหมเป็นคนเขลาอีกด้วย แต่มหาพรหมนารทะทรงเปี่ยมด้วยอุเบกขา ทรงวางเฉยต่อวาจาอันไม่น่าพอใจ และทรงแสดงธรรมต่อไปด้วยจิตเมตตา ในที่สุดก็สามารถทำให้พระราชาทรงหวาดกลัวภัยในนรก หันมาประพฤติธรรมด้วยการถือศีลและหมั่นให้ทานตลอดจนพระชนชีพครับ วิทุรชาดก วิทุระบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยสัจจะบารมี วิทุรชาดก เป็นเรื่องในอดีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยการบำเพ็ญสัจจะบารมีในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์ทรงเกิดเป็นวิทุรบัณฑิต ผู้บำเพ็ญสัจจะบารมี จนปรากฏเด่นชัดยิ่งกว่าพระชาติใดๆ คำว่าสัจจะคือความจริง ความซื่อตรง คนที่มีสัจจะคือคนที่พูดอย่างไรทำอย่างนั้น เป็นคนที่ไว้วางใจได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง วิทุระบัณฑิตเป็นผู้ที่ยึดมั่นในสัจจะ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยไม่หวั่นไหวว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งใดบ้าง การสร้างสัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้จึงเข้าทำนองว่ายอมตายไม่ยอมคดนั่นเองครับ หัวใจของมหาบัณฑิตผู้เรืองปัญญา วิทุระบัณฑิตเป็นราชบัณฑิตของพระเจ้าธนยชัย โกรัตยราช แห่งอินทปัตนคร ชื่อเสียงของท่านโด่งดังไปไกลในหมู่ของมนุษย์และเทวดา ทำให้พระนางวิมาลา มเหสีของท้าววรุณนคราชปรารถนาจะฟังธรรมจากท่าน พระนางทรงแกล้งป่วย และบอกพระสวามีว่า อยากเสวยหัวใจวิทุระบัณฑิต ท้าววรุณนคราชจึงทรงรับสั่งให้ปุณณกยักษ์ไปนำหัวใจวิทุระบัณฑิตมาด้วยวิธีที่ชอบธรรม ปุณณกยักษ์แปลงร่างเป็นชายหนุ่ม ไปท้าพนันสกากับพระเจ้าธนัญญชัย โดยใช้แก้วมณีวิเศษและม้าอาชาใน เป็นเดิมพัน ส่วนพระเจ้าธนัยชัยใช้พระราชทรัพย์ทั้งหมดเป็นเดิมพัน ยกเว้นตัวพระองค์เอง พระมเหสีและพระราชบัลลังก์สุดท้าย พระราชาทรงพ่ายแพ้ชายหนุ่ม ปุณณกยักษ์ ขอตัววิรุธบัณฑิต เป็นสินพนัน แต่พระราชาไม่ทรงยอมให้ บัณฑิตแม้ยามมีภัยไม่ยอมทิ้งสัจจะ พระเจ้าธนัญญชัยทรงกล่าวว่าวิทุระบัณฑิตไม่ใช่ทรัพย์ แต่เป็นดั่งชีวิตจิตใจของเรา เปรียบเสมือนตัวเราเองให้ไม่ได้ แต่ด้วยความซื่อสัตย์ยึดมั่นในสัจจะ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน วิทุระบัณฑิตจึงพูดความจริงว่า ตัวเราเป็นทาสของพระราชา เมื่อจะพระราชทาน เราให้เป็นสินพนัน ก็พระราชทานได้โดยชอบธรรม พระราชาทรงเสียดายวิทุระบัณฑิตมาก รับสั่งว่าจะให้คนไปลอบฆ่าชายหนุ่มเสียแต่วิทุระบัณฑิตทูลคัดค้าน และขอให้ทรงยึดมั่นในสัจจะอีก3 วันต่อมาชายหนุ่มผู้นั้นสั่งให้วิทุระบัณฑิตจับหางม้าแล้วพาเหาะทะยานขึ้นบนท้องฟ้าหายไป เมื่อถึงกาลาคีรีบรรพต ปุณณกยักษ์จึงเริ่มลงมือฆ่าวิทุระบัณฑิตเพื่อเอาหัวใจ แต่วิทุระบัณฑิตมีบุญมาก ยักษ์จะใช้วิธีการใดก็ไม่อาจฆ่าได้ ยึดมั่นสัจจวาจา มนุษย์เทวดาต่างชื่นชม หลังจากที่วิทุระบัณฑิตสอบถามเรื่องราวต่างๆ แล้วจึงทราบว่าหัวใจที่พระนางวิมาลาทรงปรารถนาที่จริงก็คือปัญญาของตนนั่นเอง จากนั้นได้แสดงธรรมจนยักษ์รู้ผิดชอบชั่วดี และจะปล่อยให้ท่านเป็นอิสระ แต่วิทุระบัณฑิตยังยืนยันที่จะไปเฝ้าพระนางวิมาลาเพื่อแสดงธรรมเมื่อถึงนาคพิภพ ท้าววรุณนคราชตรัสถามว่าปุณณกยักษ์ได้ตัวท่านมาด้วยวิธีใด วิทุระบัณฑิตตอบทูลว่าปุณณกยักษ์เล่นสกาชนะพระราชา จึงได้ตัวข้าพระองค์มา ท้าววรุณนคราชทรงชื่นชมอย่างยิ่ง ทรงดำริว่าท่านผู้นี้เป็นผู้รักษาสัจจะ หากท่านกล่าวว่ายักษ์จับตัวมาโดยไม่ชอบธรรม เพื่อให้เราลงโทษยักษ์แก้แค้นที่จับตัวมาก็ยอมได้ หลังจากฟังธรรมแล้วทั้งสองพระองค์ทรงปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นทรงให้ยักษ์นำวิรุธบัณฑิต กลับไปยังอินทปัตนคร ก่อนจากกันยักษ์ได้มอบแก้วมณีอันล้ำค่าให้ท่านด้วยความเลื่อมใส พระราชาและชาวเมืองที่ทุกข์ใจในการจากไปของวิทุระบัณฑิตต่างก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านวิทุระบัณฑิตกลับมาครับ มหาเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรผู้ยิ่งด้วยทานบารมี มหาเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องราวในอดีต ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างยิ่งยวด ในพระชาตินี้ทรงบริจาคมหาทานอันยิ่งใหญ่ มีอะไรก็ทรงสละให้ผู้อื่นได้หมดแม้กระทั่งบุตรภรรยา การบริจาคของพระองค์เปรียบเสมือนหม้อที่คว่ำเพื่อให้น้ำไหลออกจนหมดไม่เหลือแม้เพียงหยดเดียว นิสัยรักการให้ทานนี้ ทรงสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งในภพชาตินี้ พระองค์ทรงบังเกิดมาเป็นนักให้บรรลือโลกที่สร้างมหาทานบารมี นับตั้งแต่วันแรกที่ประสูติไป จนตลอดชีพชน การสร้างทานบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้ จึงเข้าทำนองว่ายอมตาย ไม่ยอมห่วงนั่นเองครับ ทรงบังเกิดมาเพื่อสร้างบารมี พระเวสสันดรทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้า สัญชัยและพระนางผุสดีแห่งแคว้นสีพี เมื่อแรกประสูติพระกุมารทูลขอทรัพย์จากพระมารดาเพื่อให้ทานทันที ครั้นทรงเจริญวัยและได้สืบทอดราชสมบัติจากพระราชบิดา พระเวสสันดรทรงสั่งให้ตั้งโรงทานถึง6แห่งทั่วทั้งพระนคร และทรงสละพระราชทรัพย์600,000 กหาปณะเพื่อบริจาคทานทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งทรงพระราชทานช้างเผือกมงคลปัจจัยนาคให้แก่คณะปุโรหิตจากแคว้นกาลิงครัฐ เพื่อช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในแคว้นนั้น ช้างปัจจัยนาคนี้มีอานุภาพมาก สามารถบันดาลให้ฝนตกและทำให้ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ได้ ชาวเมืองสีพีไม่พอใจ อย่างรุนแรงที่ทรงพระราชทานช้างเผือกแก่แคว้นอื่น จนพระราชบิดา ทรงเนรเทศพระเวสสันดรออกจากแหวนแคว้น มหาทานอันยิ่งยวดของพระบรมโพธิสัตว์ พระเวสสันดรทรงขอโอกาสบริจาคทานอีกครั้ง ก่อนออกเดินทางโดยกระทำสัตตสดกมหาทาน ซึ่งเป็นการให้วัตถุทาน7ชนิด ชนิดละ700แก่ชาวเมืองทั้งหลาย ในวันรุ่งขึ้น ทรงพาพระนางมัทที พระชาลี และพระกันหา เดินไปสู่เขาวงกตระหว่างทางทรงบริจาคสิ่งของจนไม่เหลือแม้แต่รถพระที่นั่ง แต่ด้วยความช่วยเหลือของพระยาเจตราชแห่งแคว้นเจตรัฐ ทำให้ทุกพระองค์เดินทางถึงเขาวงกตอย่างปลอดภัย และได้ครองเพศนักบวชอยู่ในป่านั้น ต่อมาพระเวสสันดรทรงพระราชทานพระชาลีและพระกันหา แก่พราหมณ์ชูชก และพระราชทานพระนางมัททีแก่ท้าวสักกะที่แปลงเป็นพรหมมาทูลขอ การบริจาคบุตรภรรยานั่นเป็นเรื่องปกติของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้มุ่งจะบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ซึ่งเป็นการยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ผลแห่งความดีที่ปรากฏในบั้นปลาย ต่อมาเทวดาดลใจให้ชูชกหลงทางมาถึงกรุงเชตุดร ทำให้พระเจ้าสัญชัยทรงไถ่ตัวพระนัดดาหลานทั้งสองไว้ได้ ขณะนั้นแคว้นกาลิงครัฐส่งช้างปัจจัยนาคกลับคืนมา ทำให้ชาวสีพีเริ่มระลึกถึงคุณงามความดีของพระเวสสันดร ต่อมาพระเจ้าสัญชัยทรงรับสั่งให้จัดขบวนอิสริยยศเสด็จไปเขาวงกตเพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรกลับมา ครั้นเมื่อได้พบกัน กษัตริย์ทั้งหกและเหล่าข้าราชบริพารต่างกันหมดสติล้มลงด้วยความรู้สึกตื้นตันอย่างสุดซึ้ง จนกระทั่งโดนหยาดฝนโบกเข้าพรรษา ที่ท้าวสักการะทรงเนรมิตขึ้น ทั้งหมดจึงฟื้นคืนสติ จากนั้นพระเวสสันดรเสด็จกลับไปครองราชย์ที่กรุงศรีพีและทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุกตลอดจนพระชนมชีพครับ